สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว มาดูเด็กๆต่อนะคะ หลังจากที่แม่กิ่งไลฟ์สดจบเนาะ พอแม่กิ่งไลฟ์สดจบแม่กิ่งก็ให้รางวัลเด็กๆค่ะ ให้รางวัลเด็กๆปลอบใจด้วยการกินขนมเลีย ดูนะคะ เวลาเด็กๆรวมตัวกินขนมเลีย เยอะแค่ไหน จับกลุ่มใหญ่เลยค่ะ จับกลุ่มกันใหญ่เลยเด็กๆ แล้ว เด็กๆที่เข้าจองพื้นที่ด้านหน้าเต็มนี่ก็คงจะเป็นแต่รุ่นเล็กเนี่ยค่ะ รุ่นใหญ่ได้แต่นั่งแต่นอนล้อมรอบด้านนอก กินไม่ทันน้องๆค่ะ พวกเขา เด็กๆแย่งกันกินนะคะ โดยเฉพาะเสือน้อยทั้งหลาย เสือน้อยรุ่นเล็กของเรากินเก่งมากๆค่ะ รุ่นใหญ่เวลากินก็กินช้ากินไม่ทันน้องๆ ก็เลยได้กินแต่รุ่นเล็กเนี่ยค่ะ แต่รุ่นใหญ่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าพวกเขาจะไม่ได้กิน เดี๋ยวรุ่นใหญ่เขาจะกินตอนที่แม่กิ่งเข้าห้องนอนค่ะ พวกนั้นถึงเวลาเข้าห้องอ่ะ เขาจะเตรียมพร้อมกระโจนเข้าไปตอนที่แม่เปิดประตูเข้าห้องค่ะ อันนั้นจะเป็นรุ่นใหญ่เขาจะไวกว่ารุ่นเล็ก แต่ถ้ากินรวมแบบนี้จะเป็นรุ่นเล็กได้กินค่ะ เป็นอะไรที่ชอบมากๆสำหรับเด็กๆขนมเลียเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะสตูลของเรา แม่กิ่งไม่ได้แกล้งลูกนะคะ เอาให้เขากิน แต่เห็นแล้วก็อดไม่ได้ แย่งกันบางทีก็กัดมือแม่นะคะ เวลาให้กินแบบนี้ ดูความพร้อมของแต่ละคนก่อนค่ะ สำหรับเด็กน้อยจองด้านหน้าเลยค่ะ ปลอบใจก่อนนะลูกนะ ปลอบใจก่อนที่เด็กๆจะไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้ค่ะ ยังไงพรุ่งนี้ถ้าท่านใดเมตตาเด็กๆสี่กุมารก็สนับสนุนค่าวัคซีนของเด็กๆมาได้นะคะ หรือไม่ก็สนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งค่ะ วันนี้แม่กิ่งก็ได้ลงคลิปอีกแล้ว ขออนุญาต FC ลงคลิปขายเสื้อผ้าอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้แม่กิ่งก็คงจะลงถี่ๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเนาะ รายได้ที่แม่กิ่งหาเลี้ยงจุนเจือลูกๆก็นี่แหละค่ะ สายคือขายเสื้อผ้า ขายสบู่ ขายผ้าถุง ขายผ้าคลุมไหล่ แล้วก็ขายน้ำมันพิมพิลาค่ะ พ่อแม่อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งเบื่อแม่กิ่งนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อที่แม่กิ่งลงขายของบ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ของแม่กิ่งณตอนนี้ค่ะ ที่จะเลี้ยงดูลูกๆ ยังไงก็ดูให้จบนะคะ เพราะว่าช่วงท้ายคลิปแม่กิ่งก็จะมีลงเสื้อผ้าเหมือนเดิมค่ะ ลงเสื้อผ้าให้ดูเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้คลิปนี้ดูเด็กๆปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยกันค่ะ ปุ้ยมุ้ยหลังจากที่แม่ให้กินขนม ดูนะคะ นั่งเรียงรายกันเต็มไปหมดเลยค่ะ รอบนี้รุ่นใหญ่อดไปก่อนค่ะ เด็กบ้านนี้เลือกกินด้วยนะคะ เลือกกินด้วย ขนมเลียนี่ บางอย่างพวกเขาก็ไม่กิน แต่ถ้าเป็นยี่ห้อนี้ขนมแบบนี้จะกินกันค่ะ ให้สี่กุมารน้อยปลอบใจก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปฉีดวัคซีนนะลูกนะ ท่านใดเมตตา สนับสนุนค่าวัคซีนพวกหนูมาได้นะครับ หรือจะสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่ผมได้ครับ อันนี้ให้ดูสองสอของเรานะคะ สองสอแกล้งกันสตูลกับสตัง วันนี้รู้สึกว่าสตังจะแรงดีค่ะ แรงดีสตูลสู้ไม่ไหวเลย สตูลโดนล่อน โดน ไล่ต้อนเข้ามุมค่ะ สตูลพยายามใช้เสียงข่มเอา วันนี้สตังเก่งค่ะ เก่ง แต่เด็กๆก็ไม่ได้เล่นกันแรงมากนะคะ ก็แค่กระโจนใส่กันนิดๆหน่อยๆค่ะ เพราะว่าเขาจะเล่นด้วยกันประจำ เขาจะรู้เชิงกันดีค่ะ สองคนนี้ เดี๋ยวสตูลก็เอาตัวรอดได้ค่ะ ไม่ต้องห่วง เนี่ยค่ะ เอาตัวรอดวิ่งหนีมาละ คนสวยของเรา พอถ้าจะสู้ไม่ไหวก็วิ่งหนีค่ะ วิ่งหนีมาหลบตรงนี้ดีกว่าแม่ วันนี้สตังเล่นแรง วันนี้สตูลสู้สตังไม่ได้เหรอลูก ฮะ ใช่ไหม สตูลสู้สตังไม่ได้นะคะ วันนี้ เป็นบางวันค่ะ บางวันก็สตังก็สู้สตูลไม่ได้เหมือนกัน สลับกันไปสลับกันมาค่ะ เขาสองคน ความน่ารักของนางก็มีให้เห็นตลอดค่ะ หางฟูฟ่องเลย สาวน้อยหางฟูของเรา แม่กิ่งจะไม่ใส่ปลอกคอให้สตูลนะคะ ไม่ใส่ปลอกคอสวยกว่าเนาะ เพราะว่า ยังไงซะเขาก็อยู่ในบ้านไม่ได้ออกไปไหน ส่วนเสือน้อยของเราเนี่ยค่ะ นั่งเก็บพากันนั่งเก็บแทะซองขนมเลีย ตอนนี้ที่กินเก่งมากๆก็คือเสือน้อยเนี่ยค่ะ แล้วก็ มีทองอุไร ทองไพลิน แล้วก็ทองอิน สตูล สายฟ้า แล้วก็สี่กุมารเนี่ยค่ะ กลุ่มนี้จะกินเก่งมากๆ กินเก่งทั้งอาหาร แล้วก็ขนมเลีย ขนมทุกอย่างค่ะ พวกเขากินเก่งหมด อาจจะเป็นเพราะว่าวัยเขายังเด็กอยู่เนาะ วัยเขายังเด็กอยู่ เขาก็เลย กินตรงส่วนนี้ แซ่บสุดๆค่ะ สี่กุมารน้อย รอบนี้ก็เข็ม3แล้วค่ะ สำหรับเด็กๆ รอบนี้ก็ฉีดวัคซีนเข็ม3แล้วเนาะ คิดว่าพวกเขาก็น่าจะไม่มีอะไรค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็ไม่มีเป็นไข้อะไรกัน ผ่าน ถือว่าผ่านค่ะ ยังไงดูเสื้อผ้าของแม่กิ่งกันต่อเลยนะคะ เสื้อผ้าสวยๆค่ะ เสื้อผ้าเนื้อดีมากๆค่ะ ผ้ากลุ่มนี้ สินค้าเรามีเยอะแยะเลยค่ะ สินค้ามีอีกมากมายเลย ท่านใดสนใจก็ทักแม่กิ่งมาได้นะคะ ทักมาได้ที่ ไอดีไลน์ kt.2204 หรือโทร 0624614163 ค่ะ ทักมาเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะส่งให้ดู เพราะว่าบางท่านก็อาจจะดูทางคลิป ไม่ทันอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าแอดไลน์มาแม่กิ่งก็จะส่งให้ดูทางไลน์ได้ค่ะ ยังไงก็ฝากสนับสนุนอุดหนุนสินค้าของแม่กิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าอาหาร ค่าทรายแมว แล้วก็ค่าขนมให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็ค่าพาเด็กๆสี่กุมารไปฉีดวัคซีนพรุ่งนี้เนาะ สินค้าของเราตรงตามปกเลยนะคะ ตรงตามปกที่แม่กิ่งถ่ายรูปให้ดูทุกตัวเลยค่ะ มีรอบอกให้ มีราคาให้พร้อมเสร็จสรรพค่ะ ผ้าป่านนี้ใส่หน้าร้อนสบายมากๆเลยค่ะ ใส่ไม่ร้อนนะคะ กำลังเข้าเริ่มหน้าร้อนแล้ว แล้วก็จะเข้าสงกรานต์แล้ว แล้วก็ ใส่เสื้อที่มันสบายๆค่ะ สำหรับผ้ายืดของเราก็ใส่ดีนะคะ ผ้ายืดเป็นเนื้อผ้าที่ซักไม่มียืดไม่มีย้วยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรีดก็ได้ ซักสะบัดสะบัดก็ได้แล้วค่ะ ใส่สบายมากๆ แม่กิ่งก็เอาไว้ใส่เยอะเลยค่ะ หลายตัวเลย ชอบมากๆ สินค้าเราเป็นสินค้ามือหนึ่งทุกตัวนะคะ เป็นสินค้ามือหนึ่งทุกตัวแล้วก็ตรงตามปกทุกตัวค่ะ บางท่านก็กลัวสินค้าไม่ตรงปกเนาะ ของเราจะไม่เหมือนที่เราสั่งซื้อตามพวก Facebook ค่ะ ของเราจะ ตรงปกทุกแบบเลย ผ้ารุ่นนี้ก็ใส่สบายค่ะ ส่วนสินค้าอันนี้คือผ้าคลุมไหล่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ที่เป็นลายแมวค่ะ สินค้าเราก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ที่ ยาว 1.90 เมตรเลยค่ะ อันนี้คือผ้าถุงค่ะ ผ้าถุงก็เนื้อผ้าดีใส่สีไม่ตกนะคะ และอันนี้ก็เป็นสบู่ที่แม่กิ่งขายอยู่ ใช้ดีมากๆค่ะ แม่กิ่งใช้มาก็ จะ2 ปีแล้วค่ะ น้ำมันของเราก็ขายดีค่ะ เป็นสินค้าที่ขายดีแล้วก็ FC ที่ซื้อไปก็บอกว่าใช้ดีค่ะ สตูลมาส่งความน่ารักปิดท้ายนะคะ สาวน้อยหางฟูของเรา อุดหนุนพวกหนูด้วยนะคะลูกนะ อุดหนุนสินค้าของแม่หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ